ฮัลโหล วันนี้เราจะมาดู การเมื่อกี้ห้องเนี้ย ได้แล้ว เราไปดูกันดีกว่าว่า เขาทำอะไรกันบ้างเทคนิคเฮ้ยอยากได้อีตัวเนี้ย แต่เข้ามาดูก่อน โอ้โห ตัวเล็กมากเลย ยังไม่มีใครได้เลย โอ้โห ออกเนาะ เรามาดูอันที่มีคนเล่นกันดีกว่า ว่าเขาใช้เทคนิคอะไรในการเล่น ใช่ไหม ตู้คีบฝุ่น ตู้คีบตุ๊กตาอะไรเงี้ย เนี่ยนะ สุ่มกล่องสุ่มนะ มันเป็นกล่องสุ่ม ดูการวางกล่อง ตอนนี้มีคน อยู่อยู่สิบเจ็ดคน โอ้ กล่องสุ่ม ว่าจะได้ตัวไหน เห็นไหม น่าจะยกฝั่งเนี้ย ยก ยกตรงเนี้ย ค่อยๆยกอะให้มันขยับ แต่ต้องดูก่อนว่ามีใคร ยกบ้าง สุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็จะได้ตัวไหนน่าดู เนี่ย ต้องยกตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงคานเนี่ย คานเล็กๆ คานที่ใกล้หุ่นอะ แต่ห้ามโดนคานแล้วก็ยก มันจะค่อยๆขยับ อันนี้เอาเทคนิคจากคนอื่นมานะ เฮ้ย มีคน มีคนเล่นสาม รอเล่นสาม ดูก่อน ว่าเขาจะได้ไหม เมื่อกี้เขา เมื่อกี้เราเข้าไปห้องแบบ อ่า กระเป๋าสกูดูอะ ได้ไปแล้วสองอัน เราดูนี้คนกำลังรอเล่นอยู่ อ้าว สี่ห้าคนละ แต่เขายังไม่ได้นะ นี่นะ ต้องเลื่อนมาให้อยู่ตรงกล่องปะ เยื้องๆนิดนึง อันนี้มันน่าจะตั้งใหม่ ยังไม่มีใครกล้าเล่นเปิดไง ว่า เอ้ย มันเป็นยังไง แต่เขาก็คิดว่าตรงนี้ก่อน แต่ไม่รู้ว่าขาแข็งไหมนะ ขาส่วนไหนจะแข็งนะ ฝั่งไหนแข็ง หรือว่าเขาตั้งให้เป็นแบบไหน ก็ต้องดู มีคนรอเล่นสี่คน ก็ยังไม่มีใครเปิดไง อันนี้เขาเรารอเล่นเฉยๆ เรา เรามาดู เพราะว่าเราไม่ได้มีเห็นไหม ที พี เราไม่มีเลย เราก็เลยแบบเล่นไม่ได้ ที่เรามีตัวหนึ่งไป เราเก็บตัวฟรีไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูอันที่แบบน่าจะเป็นไปได้หรืออะไรเงี้ย ลองเล่น อันนี้ก็เพิ่งจะลองเล่นนะคะ ลองเข้ามาดู มาศึกษาดู ที่จริงมันได้ตัวฟรีตั้งห้านะ เข้ามาครั้งแรก แล้วจะบอกเลย เล่นไม่เป็น ไปเล่นหายหมดเลย ห้าตัว ห้าตัวฟรี แล้วมันก็ได้ตัวฟรีวันละ วันละหนึ่ง แล้วเราก็ต้องเล่นนะ มันเก็บไว้ไม่ได้ ไอ้ที่คิดจะสะสมนี่ อย่าเลย อันนี้เรารอ รอเขาเปิด ก็ยังไม่มีใครเปิดเนาะ แต่มีคนรออยู่ห้า เราไปดูอันอื่นดีกว่า อันที่แบบ มีคนกำลังเล่นอยู่มาเมโลดี้ไหมปะ มาดูก่อน โอ้ อันนี้มีคนเคยบอกแล้วว่ามันยากนะ แต่มันก็ได้นะ ต้องเอาอันข้างบนเนี่ย ชุบ แต่มันก็ยากเนาะ มีคนดูอยู่ห้า แต่ยังไม่มีใครเล่น อ่ะ อันนี้ยังมีคนเล่นอยู่ คนรอเล่นอยู่ ยังไม่มีใครเปิดเลยอ่ะ อืม แล้วมันไม่ขยับเลยเห็นไหม เราก็รอ เราอยากให้แบบ หาอันอื่นก่อน อันที่ว่ามีคนเล่น เราจะได้ดูว่า อันนี้นี่นี่นี่ มีคนเล่นอยู่ นี่ เรามาดูกัน เขาวางแบบไหน โอ้โห แฮนค็อก ยากเลยเนี่ย เห็นไหม จะวางให้ดูแบบมินเมมาก เหมือนแบบ ยังไงเราก็ได้อ่ะ เออ โอ้ อันนี้เราไม่รู้นะว่าเทคนิคมันยังไง ก็รอดูคนอื่นไป ต้องแบบคนรอเล่นสองเนาะ น่าจะยกข้างบนนะ ป่ะ ยกข้างบนนี้ป่ะ เพราะว่า ยกบนนี้ให้แบบฟึบ อะไรเงี้ย ไม่รู้ว่า นี่รอลุ้น แฮนค็อก แฮนค็อกน่ารักมากเลยอ่ะ อยากได้ ก็รอดู อุ๊ย เป็นขาเกี่ยว ดู ดูดีๆนะ ขามันเกี่ยวกันนะ ดูขานะ นี่เป็นขาเกี่ยว ขาไขว้อย่างนี้ มีคนบอก ถ้าเป็นขาไขว้ให้ทำไงคะ เฮ้ย มาแล้ว ขยับแล้ว มาแล้ว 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 เห็นไหม ขาไขว้ นี่เขาเอาตรงนี้ ฝั่งหนึ่งอยู่ตรงนี้ อีกฝั่งหนึ่งอยู่อีก นี่ นี่ขยับแล้วเห็นไหม ขาไขว้นะคะ มันจะขยับทีละนิดเนาะ มาแล้ว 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 นี่ เรามาดูมุมนี้กัน อ๋อ เห็นไหม ข้างหนึ่งเขาจะอยู่ตรงนี้ ข้างหนึ่งจะสอดตรงนี้ อีกข้างหนึ่งคือสอดอยู่ข้างนี้ แล้วก็อุ้มขึ้น นะ แล้วมันขยับแล้วนะ มันขยับทีละนิดแล้วนะ โอเค เรามาดูกันนะคะ เขาจะได้หรือเปล่า แต่เรานี่เราไม่ลุ้นเลยละ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ขามันไขว้กัน ต้องดูขา ถ้าเป็นท่านผู้ชมคิดว่าจะ ตรงไหน อันที่เขาไว้ปะหรือว่า ข้างหน้า หรือว่าตรงกลาง เนี่ยเนี่ย ฟึบอึ๊บขยับนิดนึงแล้ว ก็เหมือนเราต้องค่อยๆลากอะ ใช่ปะ ค่อยๆลากมัน อืม น่าจะค่อยๆลากให้ตรงนี้มันหลุดอะไรเงี้ยแต่อันนี้ตรงเนี้ยมัน มันเรียบแล้วนะ ได้ปะเนี่ย เราดูก่อน อ่ะเขาโอบตรงนั้นนะ อุ้ย เห็นไหมมันขยับนิดนึงละ เรามาดูฝั่งข้างหน้ากัน เห็นไหมมุมมันเปลี่ยน อันเนี้ยจะต้องแบบ คิดว่านะน่าจะต้องโอบข้างหน้า แล้วค่ะแล้วอีกขาหนึ่งอะ ต้องแบบ อยู่ตรงข้างหลังเนี่ยอยู่ตรงข้างหลังนิดนึง เนี่ยยกตรงเนี้ย ยกตรงเนี้ยขึ้น อันนี้เราคิดเองนะเราไม่รู้มีคนดูสิบเก้าคนแต่ยังไม่มีคนเล่นนะ คิดว่าน่าจะยกตรงนี้ ตรงเนี้ยให้มันแบบฟึบขึ้นอ่ะ อืมกะยากนะ อาจจะไม่โดนเลยก็ได้หรือมันอาจจะโดนก็ได้ เพราะขามันไขว้ คือยังไงมันต้องมาตรงเนี้ยหนึ่งอะ เพราะว่าถ้าไขว้อย่างเนี้ย เอาขานี้มาอยู่ตรงเนี้ยตรงนี้มันจะไม่โดนปะหรือมันโดนวะ มีคนเล่นไหมโอ้ยมีคนเล่นอยู่เร็วๆมาดู เขาเอา เอาข้างหน้า นี่เขาเลือกข้างหน้าเขาเลือกข้างหน้า คนนี้เลือกข้างหน้านะทำให้มันเป็นมุม อย่างนี้ละ เมื่อกี้มัน ชิปนิดนึงแล้วนะมันก็ขยับอย่างเงี้ย ก็ ยากยากเริ่มยากละ มั้ง ทุกคนคิดว่ายังไงบ้างอะ เราก็เพิ่งมาเราก็อยากรู้ อยากรู้เทคนิคการเล่นอะไรเงี้ยอุ้ยแต่แฮนค็อกสวยอ่ะ ไอแฮนค็อกเอแฮนค็อกเอด้วยนะสวยสีสดมาก สีสดสีสด แฮนค็อกสีสดมาก โอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมีคนดูสิบสอง ยังไม่มีใครเล่นเลยนะ สองพัน ที พี นะจ๊ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราคิดว่าน่าจะต้องเกี่ยวตรงนี้หนึ่ง แล้วก็เกี่ยว เกี่ยวข้างบนนี้หนึ่งอ่ะ อืม อันนี้เราคิดเองนะ แต่มันก็ต้องเกี่ยวหลายครั้งหน่อยอะไรอย่างเงี้ย หรือเปล่า หรืออาจจะคิดผิด หรือว่าต้องเกี่ยวข้างใน ค่อยๆขยับ หรือว่าต้องเกี่ยวตรงนี้ กับเกี่ยวข้างในนี้เลย มันเป็นขาไขว้นะ แต่มันก็ได้นะ ใช่ปะ หรือว่ายังไง เราต้องไปดูมันมีเซียนอะไรเงี้ย ทำอยู่ อยากเล่นนะเนี่ย ทำให้อยากเล่นเลยนะเนี่ย แต่เราไม่เซียนไง เรามันน่าจะ ไม่น่าจะได้ ได้วันนี้ ไม่น่าจะได้ ครั้งเดียวของเราอะ ไม่น่าจะได้ น่าจะเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ แต่อาจจะเป็นการเสียสละให้กับทุกๆคนว่า เฮ้ย ที่เราคิดมันผิดนะ อะไรเงี้ย อยากทดลองทฤษฎีตัวเองอะ ทฤษฎีตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่ทฤษฎีใคร เฮ้ย มีคนดูตั้งสิบสาม เล่นดิ แปลว่าเขารู้ว่ามันไม่ได้ป่ะ เขาก็เลยไม่มีใครเล่น ดูดิ ใช่ป่ะ เออ แล้วว่าต้องแบบสิบสามคนนี้ก็ต้องเด็กเซียนแล้วแหละ แล้วแบบ ดูมุมดูองศาแล้วไม่น่าจะ ไม่น่าจะได้อะไรเงี้ย น่าจะยากอยู่อะไรเงี้ย หรือคิดว่าง่าย <laughs> เราอะคิดว่าง่ายนะเว้ย เราอะคิดว่าง่าย แต่เท่าที่เล่นมา ไม่ง่ายเลยสักอัน ไม่ได้สักอัน สักกระติ๊บเดียว ยากอะอันเนี้ย เราออกไปดูอันอื่นก่อน เอาอันที่เขาเล่นเล่นกัน ที่มันขึ้นสีแดงๆนะ เขาเล่นเล่นกันอะ เห็นอะไรดี น้องอะไรดีอะ มีให้เลือกเยอะเลย ดูสิ อันนี้ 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 ดูกล่องเขาการวางกล่องก่อน โอ้ อันนี้เราไม่เคยเห็นอะ ต้องดันนะ ดันให้มันตกปะ ตัว บี นะไม่ใส่เนี้ย ต้องแบบเถิบเถิบเถิบมา ให้มาตกตรงเนี้ย เฮ้ย หรือว่าแผ่นอะคริลิกนี้ สามารถยกแผ่นอะคริลิกได้ ไม่น่าเนาะ ไม่น่าจะยกแผ่นอะคริลิกได้ แต่น่าจะยกตัวเนี้ยได้ ดูหัวมันเป็นไขว้ หัวไขว้เนาะ แล้วก็เป็นรูดันปะ ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย มีคนเล่นหน่อยสิ อยากเห็น เราก็ไม่เคยเล่นนะเนี่ย มา มาดูกัน เอ้ย ดูน้อง มีคนเล่นอยู่ โอ้โห เพิ่งเริ่มเลยจ้า เห็นไหม ต้องลากปะ ลากตัวนี้ปะ ไม่น่าจะได้เนาะ ลาก ลาก มันจะต้องยก ยก ยกตรงหัวน้องนั่นแหละ ยกตรงนี้แหละ ยก ยกตรงหางน้อง คิดว่ามีคนดูแต่ยังไม่มีคนเล่นเดี๋ยวเรามาดูก่อน ทำไมเราเข้าไปแล้วไม่มีคนเล่น อุ้ยนี่มีคนเล่นอยู่ นี่ไงแผ่นอะคริลิกที่เขาวางไว้อะ นี่ค่อยๆขยับ ชึบ ดูนะ ดูนะ ค่อยดูนะ หนึ่ง สอง อึ๊บ โอ้ย เกือบแล้ว มันต้องโอบ โอบยังไงเนี่ย ให้มันตกฝั่งนู้นไหม มันต้องดันฝั่งนี้ปะ ดันข้างหน้าปะ ให้มันตกอีกฝั่งนึง ให้มันตกตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มันต้องดันข้างหน้าปะ เห็นไหม อึ๊บ เสียว มันยกได้แค่นิดเดียว คือมัน มันให้ดันอะ มัน มันไม่ได้ให้ยกด้วยอะ ยกได้นิดเดียวอะ ป่ะ ดู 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 ดูเขาทำ โอ้โห เอาแล้วใจช่วย ใจช่วย หนึ่ง สอง อ๋อ มันลงได้แค่นี้นะ มันลงได้เยอะกว่านี้ไม่ได้ เฮ้ย มันเข้ามาว่ะ แปลว่าขาข้างนู้นนะแข็ง ขาข้างนู้นนะแข็ง เพราะมันยกเข้า มันไม่ได้ยกออกเลย ยิ่งยกยิ่งเข้าเว้ย อ่ะเขายกตรงนี้ต่อเอ้ยจะได้ เอ้ย ที่จริงอยากยกแผ่นอะคริลิกนี่มากเลย <laughs> เฮ้ย อ้าว น่า น่า เขาน่าจะขยับมาปะ เขาพยายามจะทำให้ขยับมาฝั่งนี้ปะ ขยับมาตรงจอเราอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเนี่ย คือขาฝั่งนู้นแข็งดูเดี๋ยวมันจะมาฝั่งนี่เห็นไหม ฝั่งนู้นนะแข็ง แข็งแรงเลย ดังนั้นก็ ต้องให้มันมาตกฝั่งนี้ เนี่ยต้องให้มันมินเมนตรงนี้แต่ที่จริงมันต้องให้มาตกฝั่งนี้ เพราะว่าขาฝั่งนี้แข็ง ฝาขาฝั่งขวาแข็งแรง ย่า เกือบแล้ว อ้าวแล้วสรุปขาฝั่งไหนแข็งแรงวะ ขยับอย่างเงี้ย มีคนเล่นห้าคน เรารอดูกัน เรามาดูกันนะคะว่า มีใครจะพิชิตได้ไหม ลุ้นลุ้น ต้องได้อ่ะ จริงๆ ขนาดนี้แล้วต้องได้ อุ้ยเสียดาย เอ้ย เสียดายอ่ะ ใช่ปะ ตะเกีย แบบกะพลาดนิดนึงอ่าโอเค ตรงนี้ปะ เราต้องกะเอานะเนี่ย หนึ่งสอง ยก ยก อ้าย ลุ้นเหมือนกันปะ ลุ้นเหมือนกันปะ เฮ้ย มันจะใต้แล้วอะ ดันจากข้างหน้าลงมาอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ห้าคนคนดูอีกสิบสี่คน ได้แน่เนี้ย มีคนพร้อมเตรียมพร้อมรอแล้ว เพราะว่าได้แน่ หนึ่งสอง เอ้ย เฮ้ย เมื่อกี้เขาทำข้างหน้าข้างหลังนะ มันถึง หมิ่นเหม่มากอะ ดูสิ อ่ะ อ่ะ อันนี้ พลาด ตรงนี้นิดนึง กะระยะไม่โอเคนิดนึง ต้องกะระยะโอเคกว่านี้หน่อย อะไรอย่างเงี้ย อืม ดันนะ เราถ้าเกิดว่าเรา กะระยะให้แบบ ฝั่งนี้เยอะๆ เอ้ย ฝั่งขวา เยอะๆ ให้มันกางออกเยอะๆ แล้วฝั่งซ้ายชิดอันเนี้ย แล้วก็ตอนมันหนีบ มันจะได้ไหม มันจะดันได้ไหม อันนี้ความคิดเรานะ เราก็ไม่รู้ เรา เราไม่ได้เซียนขนาดนั้น เนี่ย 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 กะตรงเนี้ยให้มันลงตรงเนี้ย แล้วเราก็ดันอย่างเงี้ย อาจจะไม่ได้ เราอาจจะคิดง่ายเกินไป รอ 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 เล่นห้าคน เขากำลังเล็งอยู่ โอ้ย เล็งอยู่ เล็งอยู่ เนี่ย My Hero มาแล้ว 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 ดูเขาจะทำยังไง หนึ่ง สอง สาม ไม่กดไปอ่ะ เล็งอยู่ เล็งอยู่ จะไปประมาณไหนวะ ขยับไปประมาณไหนดี ตรงปลาย ตรงหัว ตรงกลาง หรือว่าตรงเหลี่ยม ตรงนี้ ขยับละ ขยับละ นี่ เขาเลือกเอาตรงเหลี่ยมกลาง หนึ่ง สอง คือมันไม่ลงอ่ะ แต่เราต้อง เห็นไหม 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 มันขยับเข้ามาปะ ความรู้สึกมันมันขยับเข้ามา มันขยับเข้ามาในแผ่นแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะจบคลิปนี้โดยการที่เราลองเล่นนะคะ แต่มันจะผลก็คงจะออกมาไม่ได้กับตั๋วให้หนึ่งใบเนาะ แต่อันนี้เราดูเรารอดูเขาก่อน เราลุ้น เมื่อกี้มีคนได้ไปแล้ว ไม่ได้ เราไม่ได้อัดให้ดู เราไม่ได้ให้ดู ไม่ได้ดูให้ดูนะคะ โอ้โห ได้ไปแบบ ตั้งสองอันเนี่ย เป็นกระเป๋า ไว้คาด กระเป๋าถือ หรือว่าคาดเอวนี่แหละ น่ารัก อ่ะ ห้าคน โอ้ มีคนต่อห้าคนเนี่ย เราจะดูตรงนี้เนาะ เราจะดูตรงนี้จนแบบ จนไม่มีใครเล่นละ จนเขาได้อ่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วโอ้โอเคเอาแล้วเอาแล้วว้า ยกได้สูงมาก อีกนิดเดียว ยกตรงกลางค่ะ ยกมาค่ะ ว้าวเราว่าได้แน่นอน ห้าคนนี้หนึ่งในห้าเนี่ย ได้แน่นอน เอาแล้ว ยกแล้วยกแล้ว ใช่ไหมเขาเลือกตรงกลางอุ้ยตั้งแล้วเอ้ย เอ้ย มาสิ อ้า คุณเห็นไหม คุณเห็นใช่ไหม พวกคุณคุณเห็นใช่ไหม เฮ้ยมันยกได้ขนาดนั้นแล้วมันไปตรงนั้นไม่ได้วะ เลื่อนอีกเลื่อนอีก ดูดูมุมนี้เขาเอาตรงนี้ ตรงกลางตรงหัว ยก อ๋อมันต้องยกตรงหัวเหรอแล้วก็โอ๊ย ขยับไปอีกทำไม อ้าว เข้าไปข้างในทำไมอ่ะ ควรจะเอาออกมาสิ ใช่ไหม หรือว่ามันตั้งไว้ให้แบบ ให้ยกไว้ให้ขยับเข้าบ้ามันต้องขยับออกสิ โอ้ยได้แล้วได้แน่นอน หนึ่งสอง ยก โอ้ย ไม่ได้อ่ะ โอ้ย จะได้แล้ว เรามาดูตรงนี้กัน เฮ้ เฮ้ยตื่นเต้น ได้ปะเนี่ย รอตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงตูดมันเนี่ย ยกตูดมันเนี่ย ใช่ไหม หรือว่ายกข้างหน้าเรามาดูเขา เขาเอา ฝั่งนี้ไม่เห็นอะ ตูดอะ เฮ้ย เฮ้ยได้แล้ว ยินดีด้วย เห็นไหม ได้แล้ว หุย ใช้เทคนิคอะไรอ่ะ สรุปแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเทคนิคอะไรแต่รู้ว่าได้เว้ย ได้แล้วอ่ะ โอ้ย ยินดีด้วยกับคนที่ได้ ป่ะเราก็อดเรามีแค่หนึ่งอันเราไม่สามารถเล่นได้ขนาดนั้น เราไปดูคนอื่นที่เขาเล่นเล่นกันดีกว่า มีเยอะมากเห็นไหมมีทั้งแบบกระปุงกระเป๋าตุ๊กตงตุ๊กตาหมอน เป็นลิ้นชักอะไรอย่างเงี้ยก็มีอันนี้คือของญี่ปุ่นเลยนะอ่า การตั้งของแต่ละอันมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะคุรุมิเราขอดูคุรุมิหน่อย เราชอบคุรุมิโอ้โห ดูสีท่าแล้วก็ ก็ยากอยู่นะเรา ยังไม่ยังไม่ดูคุรุมิละ มาดูอันที่คนอื่นเขาเล่นก่อน เนี่ยเราต้องมาศึกษา ดูว่าเขาเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมแต่ละตู้ไม่เหมือนกันด้วยนะ อุ้ยอันนี้มีเมย์จะได้แล้วเนี่ย เรามาดูตู้นี้ไหมเรามาลุ้นตู้นี้ไหม เนี่ยมีคนกำลังจะเล่นอยู่สี่คนแล้วมันคืออะไรเนี่ย เราไม่รู้นะ แต่เรามาดูก่อน เพราะมีคนเข้ามาเล่นเยอะ น่าจะตรงไหนคิดว่าตรงไหนดี ซ้ายขวาหน้าหลัง เนี่ยมันมีเมย์มาก อ๋อมาริโอไงเกมมาริโอ มันมินเมย์เหมือน อันแรกปะเอ้ยไม่ใช่ดิ อันที่เราออกมาแฮนค็อกอะ ใช่ไหม มินเมย์แฮนค็อกปะ เรารอดูเขาเล่น แฮนค็อกก็มินเมย์แบบนี้ปะ หรือว่าเราจะเล่นดี <laughs> แฮนค็อกมินเมย์มากแต่อันนี้เขาเราก็ไม่รู้เนาะ แฮนค็อกก็ยังไม่ได้เลยเนี่ยอุ้ยเราไม่รู้อาจจะได้เราก็ได้แต่เมื่อกี้แบบลุ้นมาก ต้องอยู่ตรงแฮคิริกะมีคนได้ไปแล้ว ดีใจ ดีใจยังกับตัวเองได้เด็ก อะไรเนี่ยมีคนต่อให้ห้าคนยังไม่มีใครเล่นเลย ทำไมอะคะหรือว่าเน็ตเราไม่ดี อันนี้มันจะมีระบบเซตให้แบบเราเคยเสียเงินเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่นะ เราดูที่เขาเล่น เขาจะเอาลงตรงนี้ ชึบ เอาลงตรงนี้ใช่ไหม อืมขาไขว้นะ โอ้ โอ้ เกือบแล้ว อ่ะถ้าเป็นแบบนี้ต้องเอาตรงไหนเนี่ย ไขว้กลางวะ เราว่าตู้นี้ก็มีคนได้ เนี่ยคนรอเป็นสิบ รออีกห้าคนยังไงก็ได้เนี่ย หรือเปล่า มาแล้วมาแล้ว ลุ้นลุ้นลุ้น เขาจะเอาลงตรงไหนข้างหน้า จะไขว้กันข้างหน้านะคะ ตรงนี้ หนึ่งสอง อ้าได้แล้ว โอ้ยดีใจอ่ะ ดีใจแทน เห็นไหมทำไมมันดูง่ายง่ายเนาะ คนอื่นเล่นนะ แต่เวลาเราเล่นอ่ะ มันไม่ง่ายง่ายอย่างนี้สิ โอ้ ได้ไปแล้ว อ่ะดูตัวนี้ตัวนี้ โหนี่เพิ่งเริ่มเล่นเลยเนี่ย ดูก่อนดูก่อน เขาจะทำยังไง เขาจะยกยังไง โอ้ย โดนคาน อุ้ย อืม โดนคานยังไงก็ยกได้เว้ย เนี่ยมีตัว A ตัว B เขาเล่นตัว A กันเห็นไหม อืม ตัว A สวย มีคนเราเล่นสามคน เดี๋ยวเราจะเสียบอันนี้ไหม แต่ไม่ได้อะ มันไม่ดูแล้วมันไม่น่าจะได้อะ หนึ่ง หนึ่งตัวของเราไม่น่าจะได้อะ เออ ลุ้น มันดูยากเนาะฝั่งเนี้ย มันก็เลยกะยาก แน่ๆแหละ น่าจะเอาไว้ตรงคานนะวะ อ้าว ตรงคานเนี้ย ตรงคานข้างในเนี้ย คิดว่านะ เนี่ย เข้าตรงเนี้ย ตรงมุม ตรงมุมเนี้ย